ช่องน้องมุกตาพาเพลินนะคะ
หนูก็นึกว่าเป็นชาวบ้าน
เราไปดูออกห่างๆนู่นไป ห่างกันเขาทำงาน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเราจะไป
อ่ะ
โอ้นี่นายเห็น
ฝั่งโน้นพี่แอดใน
มาถ่ายคลิปแล้วนะ
เอามา พี่ไงก็ดูโครงการที่ผู้ใหญ่ใจะดีอยู่
โอ้อ่ะโอเคนะ
ค่ะแต่เราก็แจ้งลุงอยู่โทรหาลุง
ไปเดี๋ยวเราดูแบบห่างๆ
ไปไหนพี่นายจะไปไหน ป้าดก็คือมาหลายที่ที่งานเป็นไหม อุ้ยตายแล้วไม่มีคันล่มนะคะตายเลยเนี่ยตอนนี้ ไม่รอด
พี่แอนฝากหน่อย
ลำอะไรคะเนี่ย ลำอะไรปอน
ไปถ่ายให้ดูหน่อยสิ
ลำอะไรคะ
ไอ้แล้วมันต้องมีคลิปรำด้วยเอาไปเอาอันนี้นิดเดียวพอ
โอ้โห
อ่า
ตัดกำลังกันมากเลย
อยากรำไม่อยากรำอยากถ่ายไปช่างไฟก็อยากถ่ายนะ
ทำไม
ไม่รู้ตัดสินใจอะไรต้องถ่ายคลิปรำมาแล้วอ่ะ
รู้สึกว่า
การนี้นายได้เปรียบมากันสองผัวเมีย
สอง
พี่นายผู้ที่พอใจมากเลยนะคะ
อุ้ย
โอ้ยฉันลูกไข่ไปยังฉันลูกไข่ไปยังหัน
คลิปรำเราก็อยากได้รำนะคลิปรำน่ะ
อ่ะจิโจ้อย่าทำลูกค่อย อ้าย จิโจ้
แกล้งหมา
เอาแล้ว
โอ้ ย
จบ
อย่าทำจันฟอนค่อยแม่โอ้ย
มันไม่ยอมลงเหมือนนิกกี้เนาะ
เออไม่ลง
นิกกี้นี่ไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่สระข้างบ้านมันลงอยู่
อืม
มันว่าอยู่มันมีสระข้างบ้านมันอยู่
ด่วนล่าสุดนะ
เออ
พนักงานการไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมทุกท่านมา
ตอนนี้ก็เป็นนะคะ
ใช่ค่ะนะคะ
เดินสายแล้วนะท่านผู้ชม
เดินอ่ะตอนนี้ก็เดินสายใช่ไหม อุ้ย
สายกันแล้วนะ FC ไปเดี๋ยวเราจะหลบให้เขาทำงาน
ใช่รู้สึกว่าจะกีกะใช่ไหมพี่
ใช่เดี๋ยวเราจะเกะกะเขา เดี๋ยวถอยออกจากวงการวงจรการทำงานของเขาก่อน
อ๋อเพิ่นจะมาหาใส่นี่มาหันมาให้อยู่นี่เตี่ย
ใส่หม้อนะคะ ก็จะมาใส่หม้อแปลงแล้วนะคะ
จริงๆอ่ะ
เดินสายอย่างเดียว
อยู่บ้านผมมันมีหม้ออยู่นะพี่แอน
ฮะ
อยู่บ้านผมมีหม้ออยู่
ร้อน
ใช่
หม้ออะไรหม้อหุงข้าว
โอ้
มีทุกหม้อมีทั้งกระทะ
ย
แอดนายบอกว่าที่บ้านมีหม้อหุงข้าว
กระทะก็มีหม้อก็มี
ตายแล้วนะคะ
แต่อย่าไปพูดอยู่ใกล้เขานะเดี๋ยวเขา กันคอเอา
นะคะอยู่ดีก็ฟุบดิ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ
เดี๋ยวอัปเดตอีกทีหนึ่งนะ
ใช่แล้วค่ะ ข่าวดีค่ะเมื่อวานนี้สาวมาวันนี้สายมาเนาะ
ใช่
สายไฟมานะคะ
ข่าวดีข่าวดีนะ ทีม ต่อสายไฟมาถึงแล้วนะ
ขออนุญาตไทยเด้อ ใครจะกินเจ้าของค่ะไปก็ติดตามช่องเด้อจ้ะ
มาเนี่ยเอาดอกมาส่งเนี่ย เอาติดตัวมันมาดอกแม่มันมีอยู่
รถน่ารักดีนะคะ
ลูกมัน
เลย มาเด้อมาเด้อมามึงโง่ความนี่
เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจะต่อสายมายังไงนะท่านผู้ชม
ไปเสื้อนะมันอยู่ในคอยนี่มันยืนนี่เลยมันอยู่นี่บักโน่นะ เอาแค่นี้แหละครับแค่นี้ละมาเด้อเร็ว
ต่อสายไฟดีให้
ครับ นี่แหละครับ ผมไม่ได้เฝ้าดอก
ขั้นตอนนะคะ นะคะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย ยายกลับแล้วบ่ นะคะก็กลัวว่าจะเกะกะการทำงานของช่างนี่เนาะนะคะทีมงานนะคะ กรมไฟฟ้านะคะ แล้วค่อยมาอัปเดตอีกทีเนาะ ไปพี่โจ เกะกะเดี๋ยวถือสายไฟฟาดคอเด้ สลบนะเดี๋ยวออกข่าวหน้าหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวอัปเดตคลิปต่อไปค่ะ
แห้งบ่ลอง
ขอบคุณนะคะ
โจออกห่างๆเขาโจเดี๋ยวเขาทำงานไม่สะดวก
เมียน
เดี๋ยวแกให้ยังไงปีไฟฟ้า